สวัสดีครับ สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดมหาสารคามขอรายงานความก้าวหน้าการขับเคลื่อน ยุทธศาสตร์รายชนิดสัตว์ ชนิดสินค้าโคเนื้อ ซึ่งจังหวัดมหาสารคาม กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ขับเคลื่อน การเลี้ยงโคเนื้อให้แก่เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ ในจังหวัดมหาสารคาม สืบเนื่องจาก เกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อในจังหวัด มหาสารคาม ณ ปัจจุบันมีปริมาณ โคเนื้ออยู่ในลำดับเจ็ด ของประเทศ เรามีการ สร้างความเข้มแข็ง โดย เกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อได้รวมกลุ่มกันเป็นวิสาหกิจชุมชน เลี้ยงโคเนื้อ โดยมีสองรูปแบบ รูปแบบแรกได้แก่ การเลี้ยงโคขุน คุณภาพสูง ส่วนใหญ่แล้วจะเป็น โคเนื้อที่เป็นลูกผสม ยุโรป ได้แก่ชาโลเล่แองกัส หรือวากิว อีกส่วนหนึ่ง เป็นการเลี้ยงโคขุนในระยะสั้น เพื่อสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร ได้แก่การเลี้ยงโคลูกผสมบราห์มัน หรือพันธุ์อื่นๆที่สามารถเลี้ยงขุนในระยะสั้นประมาณสี่เดือนเศษ ทำให้เกษตรกรสามารถ มีรายได้ ในระยะสั้นๆอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในจังหวัดมหาสารคามเรามีวิสาหกิจชุมชน ที่เป็นต้นแบบ นำรูปแบบการเลี้ยงเพื่อการขุนใน ระดับคุณภาพสูงและ โคขุนระยะสั้น ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองมหาสารคาม
ครับ สวัสดีครับผมนายสมควรจุ่มค่ำครับ อ่าประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนโคขุนบ้านหนองคูศรีวิไลเนาะครับเนาะ ครับผม ก็มีการร่วมกลุ่มกันเลี้ยงโคขุนนะครับส่งสหกรณ์หนองสูงและก็สหกรณ์แม็กบีบนะครับผมเครือข่ายโคเนื้อแม็กบีบนะครับผมเนาะนะครับสำหรับวัวขุนของเฮานะครับแต่ตอนนี้ก็ มีตลาดอีกตลาดหนึ่งคือให้เครือข่ายหรือนอกเครือข่ายที่เพิ่นเลี้ยง อ่าต้นน้ำให้เพราะว่าเนื่องจากว่าสหไอไอโคขุนหนองคูศรีวิไลเฮานี่งัวบ่พอที่เขาขุนอ่าในความต้องการของตลาดครับผมนะครับยังขาดอยู่หลายของผมเครือข่ายผมนี่ก็มีงัวแม่อยู่ประมาณ ร้อยกว่าโตครับผมส่วนอาหารนะครับเนาะก็ได้พื้นฐานมาจากกรมปศุสัตว์เพิ่นเนาะครับเนาะเพิ่นแนะนำนะครับการแนะนำเฮาก็รวบรวมมาแล้วก็เฮ็ดน้ำแหน่อันน้ำเพิ่นแหน่นะครับผมแล้วก็บ่ลองเอาไปคิดค้นเบิ่งแล้วก็ลองให้งัวกินเบิ่งนะครับว่าสูตรของเพิ่นให้มานี่โอเคบ่ถ้าโอเคระดับหนึ่งเฮาก็หามาเพิ่มอีกระดับหนึ่งเพื่อที่ให้เกรดซากให้มันดีๆขึ้นนะครับผมอ่าปัจจัยการผลิตอาหารนะครับปศุสัตว์เพิ่นก็มีการสนับสนุนเช่นว่าแมคโครนะครับให้เฮามานะครับแล้วก็เฮาพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมาสองก็คือให้วัตวัตถุดิบก็คือถังหมักนะครับถังหมักแล้วบ่พอนะครับเพิ่นก็ยังให้อาหารสัตว์เรือให้ถั่วเหลืองให้กากถั่วเหลืองให้ป่าเฮามานะครับให้เฮามาอ่าผสมคิดค้นสูตรอาหารนะครับสมมุติว่าร้อยกิโลนะครับเนาะร้อยกิโลนี่ก็สิมีอ่ามันนะครับ มันแห้งเฮาเด้ครับมันแห้งนะครับบ่แม่นบ่แม่นกากแป้งหรือกากสดครับมันแห้งนะครับยี่สิบ ยี่สิบห้ากิโลนะครับผมแล้วก็สิมีถั่วเหลืองอีกนะครับสิบห้ากิโลนะครับถั่วเหลืองสิบห้ากิโลมีปาล์มยี่สิบห้ากิโลครับห้ำอ่อนสิบห้ากิโลครับพี่มิกห้ากิโลครับผมนะครับที่มีที่มีไส้นะครับผมแล้วก็มีกากน้ำตาลอยู่ประมาณสิบห้ากิโลครับผมอัตราส่วนที่ผมใส่นะครับเกี่ยวกับมันแต่ก็ส่งไปแล้วนะครับกับบ่ได้เกรดหนึ่งนะครับมีแต่เกรดสามขึ้นนะครับผมนะครับตีตีนี่มากกันอันอาหารนี่ก็ได้มาจากปศุสัตว์เพิ่นแหละครับผมนะครับก็เลยมาทดสอบทดลองเบิ่งนะครับผมถือว่าใช้ได้ดีนะครับ
สวัสดีครับ สำหรับ กลุ่มวิสาหกิจชุมชน โคขุนบ้านหนองคูศรีวิไล ตำบลหนองปิงของอำเภอเมืองนะครับสำนักงานปศุสัตว์อำเภอเมืองมหาสารคามก็มีภารกิจหน้าที่ในการเข้ามาให้คำแนะนำด้านสุขภาพสัตว์โปรแกรมการทำวัคซีนสนับสนุนวัคซีนในการป้องกันโรคระบาดสัตว์นะครับแล้วก็ บริการในส่วนของ น้ำเชื้อผสมเทียมนะครับ